Clan ALGS นี่คือ clan อะไร clan แข่งเหรอไม่น่าใช่นะ เพราะว่าถ้า clan แข่งจริงไม่น่าจะมาเล่นใน rank นี้ได้นะ แล้วทำไมมันต้องแท็ก ALGS ด้วยวะ โดดเลยเพื่อน ธรรมเนียมโหเหลือเชื่อครับฮอทดอกนะครับฮอทดอกเลยทีเดียวนะครับ ร้อนๆเลยนะครับน่าจะอร่อยนะครับตานี้ อร่อยแบบ-50นะ โอ้พ่อมึงตายเย็ดแม่โอเค ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วพ่อไม่ตายแล้ว โอเคพ่อไม่ตายแล้วพ่อไม่ตายแล้ว วิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันหา info หา info เฮีย โอ้โหควยเย็ดแหมมึงยิงกูไอ้สัส ไม่ควรอยู่นี้นะ เหลือตัวนึง วันมอวันมอ อ๋อ no เหี้ย ไอ้เหี้ยกล่องตกไอ้สัตว์ โอ้ Pathfinder คืออะไรวะคือมันต้อง try hard ขนาดนี้เลยเหรอวะมึงเอากล่องมาให้กูก็ได้เปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวนะแต่มันก็เก็บ banner เพื่อนไม่ได้ปะ เชี่ยกล่องตกไอ้สัตว์ เอ้ยเพื่อนมันไปไหนอะอีกตัวหนึ่งอะมันแบงลอปะไม่เพื่อนเราแบงลอเนี่ยฮอริซอนเหรอไม่ใช่ฮอริซอนก็เพื่อนเราเฮ้ยตัวมันตัวอะไรวะ แห่เอ้าเหี้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่นึกว่าจะเอาได้นี่แหม เดี๋ยวนะนี่คือเขาไม่ได้เสียงพูดเหรอผม test เสียงพูดนึงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คอ้าวก็ได้ยินนี่หว่าอะไรวะอย่างเขาจะขี้เกียจพูดกันแหละเขาจะไปรู้ แห่มีคนขับรถมาลี่อาจจะเป็นดอมเหรอพี่น้องเอาเชียไปยิงมันหน่อย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีเกาะชีล่าอยู่บนรถเหรอวะ 2 2 2 2 2 2กูเชื่อว่าเพื่อนทำได้กูเชื่อว่าเพื่อนทำได้ ไม่เชื่อละไม่เชื่อละไม่เชื่อละกูไม่เชื่อละ ไม่เชื่อละ อาจจะเชื่อก็ได้อาจจะเชื่อก็ได้อาจจะเชื่อก็ได้เชื่อละเชื่อละเชื่อเชื่อเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู believe กู believe สุดยอดครับพี่น้อง thank you โอ้โหเอามาทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย โอ้มาสายเดิมเลย I believe I can fly I believe I can touch the sky เราจะไปแตะขอบฟ้าเหมือนอย่างที่เพลงที่พี่ตูนว่าฟ้าเหี้ยอะไรวะ I believe I can fly fly โอ้โหแจ็คพอต เรียบร้อยของแจ็คพอตหมด Wake the fuck up let's cook <laughs> ไอ้เหี้ยดูมุมขวาเดียวชื่อคน <laughs> Wake the fuck up คือมีมาผสมกันนะมีมของอะไรวะจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ ข้างซ้ายมีคนนะข้างซ้าย ตรงที่เพื่อนติงมันกดบอลลูนอ่ะเพื่อนมันกดบอลลูนเพื่อน มันกดบอลลูนรู้จักบอลลูนเปล่าไอ้ที่ขายในงานวัดอ่ะใช่ลูกโป่งเหี้ยอะไร เฮ้ยสองตีซ้ายขวา ยิงกันอยู่เลือกให้เพื่อนเลือกแล้วกันอยากไปที่ไหนไปที่ไหนได้ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เกือบกอดเกือบแตก เอาคูณ2ทำอะไรวะถามจริง บิงโก แล้วผม โคตรขี้ขลาดเลยตีเนี้ยแม่งทิ้งให้โฮริซอนมาตายอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบผมจะบ้านะครับเอ้ยมี airdrop อะเอา วอลล่าแอตเตอร์สปาย จะไปเหรอนี่คืออะไรอะ ping คืออะไร ping นี่คือบอกว่ากูจะเอาหรือ ping นี่คือบอกว่ามันอยู่ตรงนี้สื่อสารเพื่อนสื่อสาร communication ให้มันได้อย่างนี้สิลูกพี่เขาไปยิงบอกมัน ทำอยู่ว่ามันจะมานั่นแหละ เฮ้ยแต่นี่วง3ไปวง4แล้วปะน่าจะเจ็บแล้วนะ เฮ้ยลงรับสองตีเนี่ยขวาซ้ายเลยนะ ขวาต้องมาชัวร์เพราะว่ามันต้องบีบเข้าแล้วมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วส่วนซ้ายนี่ก็ต้องเข้าเหมือนกัน เพราะว่ามันเพิ่งใช้บอลลูนไปคนหนึ่งแสดงว่าน่าจะมีบอลลูนอยู่อีกสองคนมั้งหรือเปล่า Maybe I'm not sure baby โอ้โหเฮีย เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะวงนี้เจ็บแล้วนะ รอไปรอปากทางเลยสัตว์ว่าตะผมว่าตายวงใช่ผมว่าวงนี้เจ็บไหมนะ ดาวละดาวสองดาวสอง อีกตัวเหลืออีกตัวหนึ่งมั้ง ก็อยากได้ของว่ะ เมื่อกี้มันใช้อะไรอยู่ก็ช่างมัน คือแบบ R99 อ่ะแม่งเสียของมากเลยอ่ะปืนแม่งคือโดน nerf ไปหลายช็อตแล้วนะ ยิงอะไรกันตรงไหนอะเพื่อนสื่อสาร communication ผมดูฝั่งขวาให้เพื่อนอยู่แต่ว่ามันน่าเฮ้ยแต่เจ็ดคนวงแค่นี้จะบ้าตาย เอ้ยไม่ต้องดันไปก็ได้นะไม่ต้องดันไปได้เดิมคำได้เดิมคำดอทโก แย่แล้วผมไม่มีกระสุนพอว่ะ มันต้องเข้าวงอ่ะ มันต้องเลือกแล้วว่าจะสู้กับใครแต่ผมดูฝั่งขวาเพื่อนดีกว่า เอาจริงเราไม่ควรทำอย่างนี้เลยนะ มาแล้วจ้า เอาควย อะไร ข้างในมีเหรอ โซโล่เพื่อแบ่งเรา อ๋อโอเค ไปแล้วจ้า โอ้โมงห้าคนเหลืออยู่5สควอตเข้ากันเลยว่ะ <laughs> ไอสัตว์ วงแม่งกระจึงหนึ่งเพื่อเราไป เฮ้ยเฮีย
Shield battery here.
ไม่มีที่เล่นเลย ไม่บวกกันวะลูกพี่ ออกซ้ายต้องไปกับฮอริซอนผมว่า เชี่ยแม่งเด้งมาหากูได้ไงวะ โอ้ยผมไม่มี smoke bug smoke bug bug เขาเฮียอะไรสัตว์ไม่เห็น ฮอริ One more, one more. Nice. Good job, guys. GG. Well played. GG.
You are the Apex Champions.
Hey yo, my motherfucker. ไอ้มันมิลาน motherfucker. เอ้ย GG ครับ GG กันเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าน่า